สวัสดีครับทุกท่านผมอาจารย์รัชกิจ ผู้เชี่ยวชาญพลังด้านตัวเลข เจ้าของเพจเจ้าของช่อง YouTube ดูดวงจากหมายเลขโทรศัพท์ และในอนาคตที่ถึงจะเปลี่ยนช่องชื่อช่องเป็น Code of Life by อาจารย์รัชกิจ วันนี้ เราจะมาพูดถึง คนที่มีรหัสชีวิตเป็นเลข 9 นะครับ ก็ เราจะดูรหัสชีวิตยังไงก็ทบทวนความรู้กันอีกทีนะครับ ก็โดยการเอาเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ มาบวกกัน ทั้ง 13 ตัวจนได้เลขตัวเดียวนะครับอาทิเช่นบวกกันแล้วได้ 36 นะฮะหรือ 27 ก็เอา 2 มาบวก 7 หรือเอา 6 มาบวก 3 ก็จะเป็นเลข 9 นะครับ ก็มาดูกันว่าไอ คนที่ได้เลข รหัสชีวิตเป็นเลข 9 เป็นคนยังไงนะครับ ก็ คนที่รหัสชีวิตเป็นเลข 9 นะครับ จะมีความฉลาดรอบรู้ ซื่อสัตย์ใจเย็นละเอียด รักสันโดษนะฮะสนใจในทางธรรมะมากกว่าทางโลกนะครับ มักอาภัพคู่นะครับ มีความเป็นสุขุมไม่เจ้าชู้นะครับ มนุษยสัมพันธ์ดีนะฮะ ดูแลสุขภาพมากกว่าติดแฟชั่นนะฮะ แต่ ก็จะมีการที่แต่งตัวที่เรียบร้อยนะครับ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะครับ เก็บเงินเก่งนะครับ แล้วก็มีอายุที่ยืนนะอันนี้ก็เป็น คนที่ รหัสชีวิตเป็นเลข 9 นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ผม ก็ถ้าสนใจความรู้ดีๆ เกี่ยวกับรหัสตัวเลขรหัสชีวิต หรือ ความรู้เกี่ยวกับเลขที่เอามาใช้ใน เบอร์โทรศัพท์และเปลี่ยนคลื่นชีวิตของเรานะครับ ก็กดติดตามได้ที่ ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ก็ครั้งหน้าก็จะเป็น เกี่ยวกับ เรื่องของ สี ที่แทนแต่ละวันนะครับ แล้วก็ บอกว่าสีแต่ละสีเอาไปใช้ในการ ทำในเรื่องใดบ้างนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ แล้ว พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ